สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาทำเป็น ถาดใส่แบงค์นะครับ ถาดใส่แบงค์ที่ทำมาจาก แบบแผ่น SVG นะครับ อันนี้เราก็ปิดไปนะครับ อันนี้ก็ลบตัว QD ทิ้งไป แล้วเราก็ไฟล์ import นะครับ ใช้คำว่า import ไฟล์นามสกุล SVG ตัวนี้นะครับ อย่าไปเอาตัวบนนะครับเอาตัวนี้ แล้วก็เข้าไปดูในที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ลากที่เราเก็บไว้ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จับ select ทั้งหมดนะครับ select ทั้งหมด แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก geometry นะครับเดี๋ยว เลือก set origin นะครับ แล้วก็ geometry to origin to geometry นะครับ ก็จุดหมุนจะไปอยู่ ตัวใครตัวมันนะครับ จากนั้นเราก็ต่อเนื่องเลยนะครับ กดตัวนี้นะครับ เป็นรูปเหมือน Object Data Property นะครับ เราก็กด Geometry นะครับ แล้วก็ก่อนคลิกก็กด Alternate ค้างไว้นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็ คลิกนะครับ 0.005 นะครับ มันจะเป็น 3 มิลนะครับ เพราะว่าเราจากการคำนวณที่เรา ตั้งไว้นะครับ 0.005 นะครับ มันจะเป็นความหนามันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กดเป็น ลงสีนะครับ ลงสีแล้วเราก็ new แล้วเรากดตรงนี้นะครับบวก แล้ว new ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ลงสีเบสนี่ให้เป็นสีขาว มากๆเลยนะครับ แล้วก็ เรา roundness เป็น0นะครับ แล้วก็ transition เป็น1นะ1ก็คือ 100% ก็คือใสแจ๋ว นะครับ ใสแจ๋วแล้วเงาวิ่งนะครับ จากนั้นเราก็มาลากสีตัวที่เรากำหนดนี่ลงบนแผ่นของเรานะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มขั้นตอนการประกอบนะครับตัวนี้ลืมลงสี ขั้นตอนการประกอบนะครับ เราก็จะเริ่มจากจับทั้งหมดไว้แล้วยกก่อนนะครับ GZ ยก แผ่นกลางผมจะแผ่นข้างๆนี่ผมก็จะ ทำการตั้งขึ้น 45 องศานะครับ ก็ใช้คำสั่ง rotate นะครับ rotate แกน x 90มันจะตั้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เอาแผ่นนี้กับแผ่นนี้เหมือนกันแล้วผมลบทิ้งอันนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวใช้ copy เอาตอนที่มันเข้าตำแหน่งแล้วมันจะง่ายกว่านะครับ อันนี้เราก็ กดดูนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งเขานะครับGZ เลื่อนเข้าตำแหน่งนะครับ อ๋อนี่มองไม่ค่อยเห็นนะGY ดูลักษณะเขี้ยวมันจะล็อกกันพอดีพอดี ตัวนี้ก็ตั้งขึ้นมาเป็นขอบนะครับ ก็ rotate แกน y 90 rotate แกน y rotate แกน y 180อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จับเลื่อนเขาเข้าไปที่ตรงปลายของมันนะครับ GZ GZ และยกนะครับ เขี้ยวมันต้องอยู่ข้างล่างนะต้องตีลังกานิดนึงนะครับ rotate แกน y 180 G G Y G Z แล้วก็เลื่อนนี้เข้าตำแหน่งนะครับ GX ด้านข้างนี้ไม่มีรูเขี้ยวได้แล้วข้างนี้มีรูเขี้ยวนะครับตัวนี้ก็ rotate แกน Y RY 90 แล้วก็เอาเข้าตำแหน่งนะครับ GZ ยก GX ดูการเคี่ยวล็อกให้มันแน่นๆนะครับ G Y แล้วก็ GZ GX จะเห็นว่ามันจะประกอบสนิทแล้วเราก็เช็คดูว่า เขี้ยวเราทำมาล็อกกันถูกต้องไหมนะครับ มีเขี้ยวประหลาดหรือเปล่านะอันนี้เราจับชิ้นนี้ไว้นะครับ duplicate นะครับ Shift D แล้วก็ T T Y เลื่อนมาเข้าตำแหน่งนะครับ T Y เข้าตำแหน่งมันจะล็อกกันมันพอดีพอดีเป๊ะๆนะครับ เราก็จะเอาแผ่นนี้มันจะมีเขี้ยวเอาแผ่นมีเขี้ยวมาก่อนนะครับ rotate rotate แกน y 90 นะครับ แล้วก็ยกเข้าไปที่แผ่น G T Y G X G Z แล้วก็ G Y เข้าแกนตำแหน่งของมันนะครับ GX มันจะพอดีพอดีของมันนะครับ มันจะมีตัว ล็อกแล้วตัวนี้ก็จะมาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ rotate R RX 90 เราก็เอาเท่าตำแหน่ง G G Z G X G Y ก็เป็นการเคลื่อนที่นะครับพวก G ก็คือแกปมันก็จะเป็นการเลื่อนที่ของมันนะครับในตัวนี้เราก็ rotate แกน Y RY 90 แล้วก็เอาเสียบเข้าไปที่ตำแหน่งอันนี้นะครับ ดูจากด้านบนนะ G Z G X แล้วก็ G Y แผ่นมันจะเสียบกับเขี้ยวพอดีพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ duplicate นะครับ Shift D GX หมาย Shift D GX Shift D GX Shift D GX เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ถาดใส่แบงค์นะครับ ถาดใส่แบงค์ที่เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็ ไม่ต้องใช้เพราะว่าเรา Shift D เมื่อกี้ก็ duplicate ขึ้นมาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องเก็บแยกแบงค์นะครับ ง่ายๆ แล้วก็ ดูเป็น กล่องครับ จากนั้นเราก็มาลง ไฟล์เราเซฟก่อนนะไฟล์ save 1063 เซฟมาแล้วเราก็ มา ทำสีสันนะครับให้ลงให้ปกตินะครับ Shading Shading มาจะมา ดูเป็นเงาเลยนะครับ Shading เสร็จแล้วส่วนนี้ก็ Ctrl Shift T ไว้ Ctrl เดี๋ยวเราต้องใส่แผ่นพื้นก่อนครับ Shift A ใส่แผ่นพื้นเข้าไปนะครับแผ่นพื้น สเกล สเกลแผ่นใหญ่ๆนะครับ อุ้ยทะลุนะครับ แต่มันก็ไม่ทะลุมันพอดีของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเห็นเลยว่าเราประกอบไม่ค่อยตรงอะไรนะครับ ใส่แผ่นนะครับใส่แผ่น new object ให้ new แล้วก็ Ctrl Shift T แล้วไปเลือกหา texture ที่เป็น wood นะครับ เป็นไม้อย่างนี้นะครับ นี่กล่องเก็บแบงค์นะครับ แล้วต่อไปก็ World นะครับ ไม่ใช้นานๆลืมนะ <laughs> อ๋อเอาตัวแทรกเข้ามานะครับ add texture environment texture แล้วก็กดเข้ามาระหว่างตัวนะครับแล้วก็ browse กด browse นะครับ browse ไปหา world นะครับ HDR นะครับ แล้วก็เป็น wood shop นะครับ จากนั้นก็มาเปิดมุมมองแบบ สวยนะครับ เราเอามากดที่กล้องนะครับ เราเลือกมุมมองเป็นแบบ ไซเคิลนะครับ เราเปิดมุมมองแบบสวยนะครับ เราก็จะเห็น งานของเรานี่ เป็นแบบสวยๆเลยนะครับ เป็นกล่องเก็บแบงค์นะครับ เดี๋ยวเลื่อนอันนี้นิดนึงนะครับ GX GZ เฮ้ย GY เรียบร้อยนะครับกล่องเก็บแบงค์ของเรารอสักครู่นึงก็จะ render ออกมาให้เป็นสวยงามนะครับเป็นช่องใส่แบงค์5ช่องนะครับแล้วก็ช่องใส่เหรียญอยู่ข้างๆอีกด้วยนะครับ ก็ทำเป็นแบบใช้ โปรแกรมเวกเตอร์วาดเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็มีการประกอบเขี้ยวกันนะครับแล้วก็มา ลองทดลองประกอบอยู่ใน ตัว Blender นะครับของเรา เราทำนานๆเข้าเราก็จะชินนะครับพอไม่ได้ใช้นานๆเขาก็ลืม ก็พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้ครับขอบคุณครับ